สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยังเกาะติดชีวิตของผู้ป่วยโควิดกันอยู่นะคะตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านยังไม่ครบ สิบสี่ วันนะคะ แต่ว่า ยังขายของอยู่ขายของออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ กางเกงก็ยังขายเหมือนเดิมก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยส่งอยู่แต่ว่าก็ยังมีเกรงๆอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะส่งให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะกลัวไหมอะไรยังไง เดี๋ยวลองมาถามแฟนแล้วกันเนาะเตี่ยตอนนี้ว่างไหม
เออกิน
ไลฟ์สดอยู่
ครับกิน กินอยู่อ่ะอืม
พอดีอ่าแม่ ขายของออนไลน์เนาะแล้วพอดีจะสั่งจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ยก็ อ่าก็กลัวๆอยู่ว่าจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ยจะติดโควิดไหมหรือว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เกรงๆเป็นห่วงลูกค้าเตี่ยช่วยแนะนำหน่อยสิ
อ๋อ
ไลฟ์สดอยู่นะไลฟ์สดอยู่
ก็ อันแรกเนาะ ที่อยากจะ ให้รู้ก็คือเชื้อมันอยู่ในธนบัตรได้อยู่ในเหรียญได้ประมาณห้าวัน อันนี้คือ ข้อเท็จจริงเนาะว่ามันมีงานวิจัยแล้วว่า มันอะไรก็มีเชื้อแหละ งานวิจัยของ ของมอชนะเขาบอกว่ามันไปกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ตอนนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าทำไมคนมันไม่ติดกันหมด ที่คนมันไม่ติดกันหมดเพราะว่าหลักการระบาดของโรคอ่ะมันต้องมีสามอย่างก็คือหนึ่งอ่าเชื้อเนาะสอง เชื้อคือเชื้ออะไรเชื้อโควิดใช่ถูกต้อง อันที่สองก็คือ คนนะครับก็คือคนเรามีภูมิต้านทานร่างกายไหม นะครับ สามสิ่งแวดล้อมเนาะ คือคนเราต้องได้รับเชื้อที่มันเพียงพอมันถึงจะป่วยได้เหมือนกรณีของทำไมทำไมแม่ป่วยนะแต่ทำไม ทำไมเตี่ยกับลูกไม่ป่วยก็เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าได้รับเชื้อไม่ไม่เพียงพอในการก่อโรค แล้วก็อันที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมเราดูแลดีเช่นการเว้นระยะห่างการใส่ผ้าปิดจมูกเนาะ คราวนี้มาเข้าเรื่องกันว่าทำไม อ่าส่งของมัน ไม่น่าจะติดนะหนึ่งอันดับแรกก็คือต้องยกเครดิตให้คุณหมอที่โรงพยาบาลลำพูนเนาะ เพราะคุณหมอโรงพยาบาลลำพูนเขา การที่จะให้กลับบ้านได้เขาต้องเชื่อว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดการระบาดหรือติดโรคกันในครอบครัว นะครับแต่สิ่งที่เราทำทำไมเราต้องใส่หน้ากากเราต้องทำไมต้องทำอย่างนี้ สาเหตุเป็นเพราะว่า มันเป็นมาตรการครับเราก็เคารพการมาตรการภายในบ้าน แต่จริงๆแล้วมีการจับของสิ่งของอะไรร่วมกันไหมมีครับ นะครับถึงแม้เราจะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ น้องๆที่มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงเนาะเนื่องจากพักผ่อนน้อยหรือว่าอะไรเนี่ย จากประสบการณ์ผมนะที่เขา ป่วยกันนะเขาพลาดนิดเดียวเองก็คือใหญ่ชุดไม่ครบก็ป่วยดังนั้นเป็นไปได้ไหมนี่นี่ที่บ้านนี่ก็แยกกันอยู่นะครับรักษาระยะห่างหรือว่าทำอะไรทุกอย่างอะตามที่กระทรวงกำหนดหมดทุกอย่างทำความสะอาดด้วยด้วยแอลกอฮอล์นะขวดแอลกอฮอล์อยู่โน่นเนาะ แต่ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปลอดภัยทั้งหมดนะครับ แต่เราต้องให้เครดิตว่าหนึ่งคุณหมอจากโรงพยาบาลลำพูนนะครับ ได้ส่งกลับมาบ้านแปลว่าเชื้อถึงแม้ว่าจะ ป่วยนะครับแล้วก็หายแล้วนะครับก็แสดงว่าเชื้อไม่อยู่ในปริมาณที่สามารถจะแพร่เชื้อได้ที่เรามั่นใจอย่างหนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ อ่า เรามีการดูแลรักษา นะครับความสะอาดแล้วก็ด้านร่างกายนะครับและป้องกันการติดเชื้อ ดังนั้นก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดการระบาดภายในครอบครัวครับ
ถ้างั้นก็แม่ส่งของให้ลูกค้าอะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ต้องกลัวนะลูกค้าก็ปลอดภัยเพราะว่ายังไงก็ไม่ติดอยู่แล้วเนาะ
เอาเคสล่าสุดนะครับที่บ้านแม่เทยเนาะ อ่านั่นนะนอนด้วยกันนะครับนอนด้วยกันอยู่ที่ งานศพ อ่าจากนอนด้วยกันนะครับนอนกันเป็นสิบนะครับก็ป่วยคนเดียวเนาะ อ่าแล้วธนบัตรนะยังไม่มีการคนที่ไปซื้อของนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนป่วยคนแรกจนถึงรายสุดท้ายเนี่ยก็ไปซื้อของตามร้านค้าก็ยังไม่มีการตรวจพบว่ามีการ ติดเชื้อจากการหยิบธนบัตรนะครับทั้งๆที่ในธนบัตรนะมันมีเชื้อนะครับ นะครับก็ดังนั้น ถ้าสมมุติว่าเราใช้จ่ายเงินได้ ของก็ไม่น่ามีปัญหานะแต่ความคิดของ อ่าแบบมีเหตุมีผลนะครับตามประสบการณ์เนาะคงคงจะไม่มีงานวิจัยอะไรทั้งนั้นนะ นะครับแต่เท่าที่ทราบก็ ที่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเราก็ไปทบทวนดูแล้วมันประมาณนี้นะครับเราเลยค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าเราสามารถก็น่าจะส่งของได้ครับมีลูกค้าส่งของใช่ไหม
ใช่เพราะช่วงเนี้ยก็กักตัวอยู่บ้านด้วยแล้วก็
ครับ
อ่าแม่ก็ขายของออนไลน์ไปด้วยก็มีลูกค้าสั่งของเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าเราก็ยังชะงัก ส่งของอยู่ยังยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเพราะว่ากลัว ไม่ไม่ปลอดภัยกับลูกค้าแล้วก็กลัวเสียลูกค้าด้วยอะไรเงี้ย
โอเคก็ตามที่ข้อมูลที่เรามีนะครับก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็อ่าโอเคเราก็สามารถส่งของแล้วก็จับธนบัตรอะไรอย่างเงี้ยส่งให้ลูกค้าได้ตามปกตินะคะก็ลูกค้าที่ ซื้อกางเกงเป็นประจำเนาะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะส่งให้บางรุ่นนะบางรุ่นอาจจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะก็ ช่วงนี้ก็สั่งของได้นะคะเพราะว่าพอมีเวลาส่งให้ลูกค้าด้วยค่ะแต่ว่าไม่สามารถออกไปส่งเองได้นะเนื่องจากว่ากักตัวอยู่ก็คงต้องฝากให้ทาง หลานหรือว่าทีมงานเอาไปส่งให้นะคะก็ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาแนะนำเนาะแล้วก็ให้ความรู้กันไป ควบคู่กับ ผู้มีความรู้แล้วกันนะคะบ๊ายบาย